สวัสดีฮะก็วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะกับการเล่าเรื่องตอนที่กูไปทหารนะฮะตอนนี้ก็ยังอยู่กองร้อยอยู่เหมือนเดิมฮะแล้วนี่ก็จะเป็นสัปดาห์ที่เอ่อของวันที่สิบอ่าสิบแปดใช่ไหม สิบแปดเพื่อตุสิงหาคมถึงวันที่ยี่สิบยี่สิบสามนะฮะถึงวันที่เอ้ยยี่สิบสองนี่ถึงวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมนะฮะก็ จะไม่มีอะไรมากนะเพราะว่ากูจะได้กูได้กลับบ้านวันสัปดาห์นี้กูจะได้ลาล็อกเอ่อสิบวันนะฮะก็เอ่อหลังจากคลิปนี้ก็จะเป็นจะเป็นคลิปเป็นตามวันเหมือนเดิมนะเพราะว่ากูกลับมานี้กูก็จะถ่าย vlog เหมือนปกตินะฮะแต่ว่าตอนช่วงสัปดาห์นี้กูขอเล่าเรื่องให้ฟังกันนะฮะซึ่งคลิปนี้คงไม่ยาวมากนะเพราะว่าสัปดาห์นี้กูอ่าสัปดาห์นี้กูก็อ่านหนังสือการ์ตูนแหละแต่ว่ากูกูยังมันเป็นเรื่องยาวนะฮะกูยังอ่านไม่จบในสัปดาห์นี้กูมันต้องเป็นสัปดาห์ต่อไปหลังจากที่กูกูกลับจากลาล็อกแล้วกูถึงจะอ่านจบนะฮะนั่นแหละก็เดี๋ยวเอาไว้เล่าให้ฟัง <laughs> ตอนสัปดาห์นั้นแล้วกันนะฮะแต่ว่าสัปดาห์นี้ก็ยังก็พอมีเรื่อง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 ให้เล่าอยู่นะฮะก็ตอนนี้กูก็ ช่วงนี้กูก็ยังอยู่ตรงกูก็ไม่ได้ขึ้นไปตำรากูไม่ได้ขึ้นไปไหนแล้วก็กูก็ยังอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าวันวันอาทิตย์ก่อนที่กูก็จะกลับมาวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดอะก่อนที่กูจะมากลับมาวันจันทร์ที่สิบแปดอะไรแบบนี้ใช่ไหมเออวันนั้นน่ะกู กูคิดอย่างหนึ่งว่ากูต้องการที่จะเสี่ยงอะไรสักอย่างนะฮะรู้มึงรู้เปล่าว่ากูกูเสี่ยงอะไรนะฮะ กูเคยพูดใช่ไหมว่าตอนที่กูแนะนำกระเป๋ากระเป๋าทาสว่ากระเป๋าทาสมันดีนะฮะกระเป๋าทาสมันใหญ่มันใส่ถาดใส่ของอะไรได้โน้ตบุ๊กก็ใส่ได้ <laughs> กูก็ใช่ไงกูก็เอาโน้ตบุ๊กใส่ไปด้วยนะฮะคราวคราวนี้กูแอบเอาโน้ตบุ๊กไปด้วยนะฮะเออเพราะว่าก็ มึงจำได้ไหมไอ้วันไอ้วันที่กูบอกว่ากูไปเอ่อเอ่อเอาคอมไปลง Windows ใหม่สัปดาห์นั้นน่ะเออสัปดาห์นั้นน่ะคือกูเอาไอ้โน้ตบุ๊กพอกูได้มากูก็เอาใส่กระเป๋าทาสกลับมาไงกูก็เลย คิดได้นะว่าอืม เขาก็ไม่ค่อยตรวจข้างบนโรงนอนนี่หว่าอืม ที่ตู้ตู้ล็อกเกอร์กูมันก็มีมันก็มีที่อะไรให้เก็บเยอะแยะนี่หว่าอืม กูเอาโน้ตบุ๊กไปเล่นตอนมืดๆเนี่ยเขาคงไม่ว่าอะไรหรอกมั้ง ไอเดียดีนี่หว่ากูร้องดีกว่า <laughs> กูก็เอาเอาโน้ตบุ๊กไปด้วยนะฮะสัปดาห์นี้ <laughs> สัปดาห์นี้กูเอาโน้ตบุ๊กไปด้วยก็เอ่ออะไรอ่ะ เราไปแหละแล้วกูก็ จะเอาเล่นนะฮะเวลาเวลากูจะเล่นนี่ก็กูกูก็เอาคีย์บงคีย์บอร์ดกูเอาคีย์บงคีย์บอร์ดคีย์เอาเมาส์ที่รองเมาส์อะไรกูไปไปทั้งหมดนะฮะก็เวลากูจะเล่นกูก็หยิบขึ้นมาแล้วก็ตั้งตั้งเลยตั้งไว้บนถังดำอ่ะเออแล้วก็นั่งเล่นแบบนั้นแล้วกูก็เอาหมอนมาพิงกับตู้ล็อกเกอร์แล้วกูก็นั่งเล่นไปนะฮะนั่นแหละนั่น <laughs> ก็เล่นเล่นไปนะฮะกูเล่นไปเรื่อยมันก็มีคนมันก็มีคนมาทักนะมันก็มันก็มันก็ไม่ใช่เรื่องปกติเวลาปกติมันมีใครเอาคอมกูบ้างมาแต่ขนาด Nintendo Switch กูยังเอาไปได้เลยทำไมกูจะเอาคอมไปไม่ได้ <laughs> ตอนมืดๆอ่ะตอนกูกูยิ่งมียิ่งมีเกมอะไรที่กูอยากเล่นเยอะๆอยู่นะฮะก็มึงก็เห็นเหมือนกันนะไอตอนตอนช่วงก่อนตอนตอนช่วง Steam Summer Sale ไหนอะไรกูซื้อเกมมาเยอะแยะเลยนะฮะแล้วแล้วส่วนใหญ่กูยังไม่ได้เล่นนะฮะก็ว้าวจนช่วงนี้มืดๆถ้ากูไม่มีที่อะไรทำกูก็เล่นก็ได้นี่นะพออ่าหลังจากเขารวมสวดมนต์ตอนสองทุ่มครึ่งเสร็จแล้วกูก็ บางทีบางคืนกูก็เปิดคอมเล่นนะฮะอืมก็ นั่นแหละแต่แต่ <laughs> ก็ก็มีคอมไว้ก็มีคอมไว้ตอนนี้ช่วงนี้ก็ช่วงนี้ก็จะเอาคอมไปตลอดนะฮะ แต่แต่ไปเรื่อยๆมันก็จะมันก็เริ่มไม่ดีแล้วนะฮะเรื่องเรื่องเรื่องนี้มันไม่ได้จบสวยๆหรอกนะฮะ <laughs> แต่แต่ว่านี่กูแค่มาแนะแนะนำเอ่อมาแนะนำมามาบอกเฉยๆนะว่านี่คือนี่คือจุดเริ่มต้นของการที่กูเอาคอมมานะฮะ <laughs> แต่นั่นแหละเออ พอวันวันจันทร์วันอังคารน่ะวันจันทร์วันอังคารวันพุธอ่ะก็ไม่มีอะไรหรอกฮะกูก็เขาก็ให้กูก็ลงไปอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมมันก็ไม่มีอะไรกูก็นั่งอ่านการ์ตูนเรื่องที่กูอ่านสัปดาห์นี้ไปฮะแต่สัปดาห์นี้กูยังอ่านไม่จบไงกูเลยยังไม่พูดถึงนะฮะอืมมันมีสี่สิบกว่าเล่ม <laughs> กูต้องใช้เวลาอ่านสองสัปดาห์อยู่แล้วนะฮะกูก็รู้ตัวอยู่แล้วก็อ่าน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 ไปนะฮะแต่ว่าวันพฤหัสอืม วันวันพุธอ่ะวันพุธตอนมืดๆอ่ะเขาตอนเขารวมตอนตอนเย็นอ่ะตอนประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะเขารวมเนี่ยเขาแต่เขาบอกไงว่าวันต่อวันต่อไปอ่ะเขาเอ่อ แนะนำมาชวนนะฮะว่าเอ่อให้ทหารไป ไปโรงพยาบาลนะฮะไปโรงพยาบาลราชบุรีเขาเขาเขาให้ไปไปประมาณกี่คนวะห้าหกคนห้าหกเจ็ดคนไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าไปกี่คนอ่ะเขาจะให้ไปช่วยยกของนะฮะกูว่ากูก็เลยกูก็เลยยกมือไปนะฮะเพราะว่าจริงจริงมันก็มันได้ไปข้างนอกอะกูอยากไปข้างนอกอยู่แล้วนะฮะมันยิ่งยิ่งตอนนี้ไม่ได้เป็นทหารใหม่เอ่อไม่ได้เป็นทหารใหม่แล้วอะน่าจะผมน่าจะสามารถซื้อของซื้ออะไรได้ผมก็อยากแบบไปเดินได้นะเพราะว่าใน ในโรงพยาบาลนั้นน่ะถ้าเกิดทำงานอะไรเสร็จแล้วก็นั่นมันก็น่าจะมีเวลาให้ไปซื้อของอะไรเพราะเพราะมันโรงพยาบาลมันก็เป็นโรงพยาบาลไงมันต้องมีของขายอยู่แล้วนะฮะเซเว่นก็อาจจะมีแล้วถ้าเป็นโรงพยาบาลใหญ่มันจะมีเซเว่นด้วยนะเออแต่ซึ่งโรงพยาบาลนี้ก็มีเซเว่นนะฮะนั่นแหละก็วันพฤหัสกูก็ เดินทางไปที่โรงพยาบาลราชบุรีนะฮะก็อยู่ตรงข้ามไอ้ไอ้สนามกีฬาที่กูไปวิ่งกับกับพวกไอ้หนึ่งตอน ตอนตอนตอนสัปดาห์ที่สองไงเออนั่นแหละอยู่อยู่ตรงข้ามกันเลยนะฮะก็ไปก็ไปตรงนั้นแหละเออก็นั่งรถไปก็ดีโอ้ย ไปช่วยนี่นะฮะเขาให้ไปช่วยนี่ไปยกเอ่อ คือมันเป็นแผนกหัวใจอ่ะแผนกแผนกหัวใจที่มันแผนกรักษาโรคหัวใจแผนกคนที่เป็นปัญหาหัวใจแบบนี้มันจะไปแผนกนี้นะฮะเออซึ่งเขาจะย้ายสถานที่กันนะฮะมันจะมันจะย้ายสถานที่จากตรงในซอกหลืบของตึกไหนตึกตึกไหนไม่รู้ว่ามันอยู่ชั้นหนึ่งนะฮะเขาเขาจะย้ายที่ไปตรง อีกตึกหนึ่งที่มันที่มันใหญ่กว่าเยอะเลยย้ายไปชั้นสองนะฮะมันมันจะมีชั้นของมันเองเลยมันก็มันก็สมควรแหละนะแผนกหัวใจมันสำคัญจะตายมันมันก็ได้มีพื้นที่เยอะๆนะฮะเออเขาเขาจะย้ายของกันไงแต่ว่าแบบมันต้องย้ายทั้งแผนกเลยนะฮะไม่มีของอะไรเยอะมากเลยนะมึง แผนกแผนกแผนกหัวใจการตอนวันที่กูไปย้ายของที่โรงพยาบาลน่ะกูได้พบเจอกับเครื่องเหี้ยอะไรไม่รู้ที่กูไม่เคยเห็นในชีวิตกูมาเยอะเยอะเลยที่กูต้องยกไปยกมานะฮะไม่มีชั้นยกนู่นยกนี่ยกตู้นั่นเครื่องเหี้ยอะไรไม่รู้เครื่องเครื่องเครื่องปั๊มหัวใจเครื่องอะไรมากมายเลยฮะก็ ต้องช่วยยกไปนะฮะก็ต้องใช้ยกรถเข็นยกไปอะแม่งไปไปมาๆหลายรอบแหละใช้เวลาทั้งวันแหละฮะวันพฤหัสอะ ก็ก็ดีแหละแต่มัน ตอนแรกกูกูกูไปเฉยกูมันกูไปเพราะว่ากูแค่อยากจะไปข้างนอกแต่ว่ามันมีเรื่องดีอย่างหนึ่งคือเขาให้เอากูเอาโทรศัพท์ไปด้วยนะฮะคือเขาให้เอาโทรศัพท์กูไปได้นะฮะโอ้ my god yeah <laughs> โอเค ดีเลยที่กูมาดีเลยที่กูไปนะฮะ ก็นั่นแหละ อืม ก็ไปช่วยเขายกของยกอะไรไปนะฮะ ก็ช่วยจัดช่วยอะไรช่วยยกสนามเลยแล้วเขาก็มีก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงด้วยนะฮะก็มีก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงด้วยนะเออก๋วยเตี๋ยวอร่อยด้วยนะ ก็มีอร่อยนะ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวมีทั้งโทรศัพท์แบบนี้มันก็โอ้ดีก็อยู่ที่ค่ายดีก็อยู่ที่กองร้อยเยอะเลยนะฮะก็ดีดีเป็นการคิดถูกแล้วล่ะที่ที่ไปถึงแม้ว่าคืนก่อนที่กูจะไปกูต้องมานั่งขัดรองเท้าเลยไม่เป็นไรนะฮะคุ้มแล้วนะฮะคุ้ม <laughs> เพราะว่าพอพอทำเสร็จอ่ะมันก็มีเวลานั่งนั่งชิลนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่สักพักนึงอ่ะมันมันเป็นโซฟาด้วยไงมันมีโซฟาอยู่นั้นไงกูก็นั่งเล่นโทรศัพท์ไปแหละกูกูดีนะดีดีนะที่กู ก่อนที่กูจะไปก่อนที่กูรู้พอพอกูรู้ว่ากูเอาโทรศัพท์ไปด้วยเอาโทรศัพท์ไปได้อะเออกูรีบวิ่งขึ้นไปลงนอนเพื่อไปเอาหูฟังเลยนะฮะ <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดกูไม่มีหูฟังมันก็เปลืองเปลืองแย่สิฮะกูอยากกูอยากฟังเพลงฮะ <laughs> ถ้ามีเวลากูก็อยากฟังเพลงด้วยนะฮะเออแต่นั่นแหละ ก็ก็ไปช่วยเขายกไปเออก็ยกไปแล้วเรียบร้อยทำแผนกเลยเรียบร้อยนะฮะถ้าเกิดถ้าเกิดท่านผู้ชม มีปัญหาทางหัวใจแล้วต้องไปเออ แล้วต้องไปให้หมอที่โรงพยาบาลราชบุรีแก้ให้แล้วก็ก็นึกถึงผมเอาไว้แล้วกันนะฮะผมไปช่วยเขาทำผมไปช่วยทำจัดแผนกให้นะเว้ยกูช่วยชีวิตกูก็อยู่ในกูเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยชีวิตมึงไว้นะเว้ย <laughs> ไม่ต้องหรอกพูดเล่น <laughs> แต่นั่นแหละฮะก็พออะไรเสร็จอะไรเสร็จก็กลับมากันนะฮะแต่นั่นแหละแต่พอกลับมาเนี่ย ผู้กองเขาโมโหอะไรไม่รู้เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าวันเนี้ยแม่งผู้กองเขาเดินขึ้นขึ้นไปดูบนโรงนอนใช่ไหมแม่งเอ่อโรงนอนมันไม่ดีนะฮะมันมันสกปรกนะฮะเขาก็เลยอารมณ์เสียอารมณ์เสียเลยฮะคือเขาคือเขาบอกว่า คือเขาเกือบจะคือคือสัปดาห์นี้กูจะได้ลาล็อกใช่ไหมแต่ว่ากูเกือบจะไม่เขาเกือบจะล็อกกูเกือบจะแตกแล้วกูเกือบจะเขาเกือบเขาเกือบจะโมโหซะจนไม่ให้ลาล็อกแล้วอะคือมันมันเป็นเหี้ยอะไรกันตอนนี้แล้วคือวันศุกร์วันศุกร์ที่วันที่กูจะได้กลับใช่ไหมฮะวันนั้นคือเขาจะขึ้นมาตรวจมาตรวจโรงนอนมาตรวจตู้ล็อกเกอร์มาตรวจอะไรใช่ไหมฮะเออ มึงจำได้ไหมครับว่ากูบอกมึงมึงไปว่าอะไรตอนต้นต้นสัปดาห์ไอชิบหายแล้วมึงจะมาตรวจอะไรกันตอนสัปดาห์ที่กูมีคอมมีโน้ตบุ๊กอยู่ในอยู่ในตู้วะเนี่ยชิบหายแล้วทำไงดีทั้งทั้งวันพฤหัสทั้งคืนนั้นนะกูก็เลยนึกกูก็เลย brainstorm อยู่ฮะกูนึกทำไงดีว่าให้ให้ให้ผู้กองไม่เจอไม่เจอไม่เจอคอมเนี่ยซ่อนไว้ในตองกล่องดำเขาคงเขาคงจะตรวจมั่งซ่อนไว้ในล็อกเกอร์เจอแน่นอนเออถ้าเกิดกูเอามาวางไว้ข้างล่างในในคลังแบบไปซ่อนไว้หลังๆแบบนั้นมันบางทีมันก็อาจจะหายได้ถ้าเกิดไม่มีใครมาหยิบมามามาอะไรมาอะไรในคลังนี้ทำไงกูเอายังไงดีวะซ่อนไว้ใต้เตียงยังไงก็คงเจอซ่อนไว้ใต้ฟูกก็คงเห็นมั่งซ่อนไว้ใต้ในปลอกหมอนมันก็ทำให้หมอนดูแปลกๆยังไงดีวะ พอไปมามากูวันนั้นน่ะวัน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 เนี้ยวันพฤหัสเนี่ยฮะมันเป็นวันที่หนึ่งกลับมาพอดีนะฮะเออมันเป็นวันที่ไอ้หนึ่งกลับมาพอดีมันลาสิบห้าวันเรียบร้อยแล้วไงก็มันมันกลับมาวันนี้นะฮะพอไอ้ไอ้หนึ่งมามากูคุยอะไรกันมามากูนึกได้อย่างหนึ่งนะฮะมึงจำได้ไหมวันแรกที่กูไป ที่กูไปอ่ะวันแรกที่กูไปอ่ะกูกูต้องไปยกตู้ล็อกเกอร์ยกอะไรขึ้นมาใช่ไหมแล้ววันนั้นนะกูยกมากับไอ้หนึ่งไงกูทำให้กูจำสิ่งหนึ่งที่เกี่ยวเกี่ยวกับตู้ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์กูได้นะฮะกูน่าจะวาดไดอะแกรมไว้ไว้ให้มึงนะแต่ว่าข้างใต้ตู้ล็อกเกอร์กูอ่ะมันมีช่องโหว่มันมีช่องว่างอยู่นะฮะที่กูสามารถเอาโน้ตบุ๊กสอดเข้าไปข้างใต้นั้นได้นะฮะก็กูก็กูก็เลยตอนมืดๆตอนดึกๆตอนประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืนใช่ไหมพอคนแม่งนอนกันหมดแล้วกูก็เลยมาเอียงเอียงตู้ตู้ตู้ล็อกเกอร์แล้วกูก็สอดเฟือบเข้าไปนะฮะถึง ไม่ว่ายังไงเขาก็ไม่ตรวจตรงนั้นแน่นอนครับ <laughs> โอ้โห ไอ้สองขอดไอ้กูเคคาคุ กูก็ไม่รู้กูคิดได้ไงเนี่ยแต่แม่งโอ้ย เอ่อมันมันต้องเป็นวิกฤตขับขันจริงๆแบบนี้แหละที่เอ่อจะได้นึกถึงที่ไอเดียที่ดีสุดจะโผล่มานะ <laughs> คือไอสัตว์คือกูจะได้ลาล็อกอยู่แล้วแล้วมึงคิดดูนะถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดเขาเจอโน้ตบุ๊กในตู้ล็อกเกอร์กูอะกูว่ากูโดนโดนอดลาชัวร์เลยนะ <laughs> เขาเพราะเขาไม่น่าจะอนุญาตนะฮะแต่แต่นั่นแหละ เฮ้ยผู้กองเขายิ่งเขายิ่งยิ่งดุดุอยู่นะถ้าเกิดเขาลมเสียเขาเขาเอาจริงนะฮะแต่นั่นแหละแต่ยังไงก็ไม่เจอนะฮะพอเขาพอเขาตรวจเขาก็ไม่เจอนะฮะมึงมึงจะเจอไหมล่ะเป็นมึงมึงจะตรวจตรงนั้นไหมล่ะ <laughs> กูพูดพูดไปบางทีอ่ะก็ถ้าเกิดถ้าเกิดวิดีโอคลิปนี้แม่งดังขึ้นมาเดี๋ยวแม่งเออเขาน่าจะตรวจตรงนั้นเริ่มตรวจตรงนั้นกันแน่เลยแต่ มึงไม่ต้องดังหรอกนะ <laughs> แค่แค่เป็นเรื่องที่กูพูดให้เล่าให้ฟังเฉยๆแล้วกัน the tricks the trick and tips <laughs> แต่นั่นแหละฮะพอ วันศุกร์พอเขาตรวจอะไรกันเสร็จก็ตอนบ่ายเขาก็ปล่อยให้ไปลานะฮะให้ให้ไปลาแล้วกูก็ได้ลาสิบวันแล้วนะฮะโอ้ yes กูได้ลาล็อกสักทีกูลากูรอมาตั้งนาน <laughs> แม่งแบบแม่งแม่งมีบางคนแม่งมีบางคนนะบางคนที่ขึ้นไปอะแม่งไปถึงแม่งไปไปสัปดาห์เดียวแม่งได้ลาสิบวันแล้วเนี่ยกูคือกูต้องรอเกือบสองเดือนเอ่อเดือนกว่ากว่ากว่ากูจะได้ได้ของกูนะเพราะว่าชื่อกูอยู่ท้ายสุดนะแต่พวกที่ชื่ออยู่ต้นๆนี่คือแม่งได้ลาสัปดาห์แรกเลยนะฮะก็ได้ลาสิบวันไปนะฮะโอเคฮะแต่กูได้ลาป่านนี้ก็ดีแล้วแหละเพราะว่ามึงไปไปลาสัปดาห์แรกตอนนั้นมันก็เงินเดือนมันก็ยังไม่เข้าใช่ไหมล่ะเออแล้วแล้วมึงก็แล้วมึงก็เพิ่งจะอยู่สิบสามวันไปแม่งก็ใช้ตังค์ไปหมดแล้วนะฮะมันกูเห็นคนก็บ่นอยู่แล้วว่าเฮียขอไปขอขอไปลาล็อกหน้าได้ไหมกูไม่มีตังค์ <laughs> แบบนี้นะฮะแต่แต่กูกูมาลาปรับตอนนี้กูก็ยังมีตังค์อยู่นะก็ it's good man it's good man แต่นั่นแหละฮะอืม ก็อย่างที่กูบอกนะสัปดาห์นี้มันก็สั้นๆแหละมันไม่มีอะไรไปมากมายนะฮะก็หนังสือเออไม่มีช่วงรีวิวหนังสือการ์ตูนนะฮะก็จบแล้วแหละแค่นี้นะฮะ <laughs> ก็มีการไปโรงพยาบาลแล้วก็มี trick trick and trip of my computer my laptop ของกูนะฮะซึ่งมันเรื่องมันยังไม่จบแค่นี้หรอกฮะเพราะว่าหลังจากนี้กูจะเอากูก็จะเอาไปอีกนะฮะกูไม่เข็ดไม่เข็ดหลาบหัวใจนะฮะถึงแม้ถึงแม้ยังไงกูก็อยากจะเสี่ยงนะฮะเพราะกูมีเกมจะเล่นนะฮะ <laughs> ก็นั่นแหละ แต่ว่าแต่ว่าสัปดาห์นี้กูได้หยุดสิบวันแล้ว ได้หยุดสิบวันก็โชคดี โชคดีมีชัยขอไปก่อนแล้วกันกูไม่อยู่แล้วถ้าเกิดมึงให้หยุดเขาให้หยุดกูก็หยุดนะฮะ bye bye สิบวัน <laughs> แล้วก็คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปรายวันแล้วนะฮะ ก็แค่นี้แล้วกันพอละก็สั้นๆแค่สิบเอ็ดนาทีเองมั้งคลิปเนี้ยก็ถ้าไงไว้เจอกันในคลิปต่อไปฮะ ถ้าไงเจอวันพรุ่งนี้ฮะ สวัสดีครับ โอ้ย เย้ เออเออไอชุดเนี้ย กูไม่เคยเล่าให้ฟังใช่ไหมแต่ว่าชุดนี้ซื้อมาฮะนี่มันเป็นชุดจิตอาสานะฮะกูใส่ชุดนี้ไปโรงพยาบาลไงกูเลยใส่ชุดนี้มาพูดนะฮะ <laughs> ไอชุดนี้ราคาประมาณเอ่อร้อยกว่ามั้งกูซื้อมาแหละเพราะว่า ถึงแม้ว่ากูจะไม่ได้ใช้เป็นจิตอาสาแต่ว่าชุดนี้มันใส่กันหนาวได้นะมันมันเสื้อแขนยาวไงเออถ้าถ้าเกิดหนาวๆอะมึงใส่นอนได้นะชุดเนี้ยผ้ามันก็สบายสบายตัวดีด้วยก็เลยซื้อมานะฮะมันใช้ได้แหละอืม